สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะวันนี้ก็ มีข่าวมาอัปเดตจริงๆมันตั้งหลายวันแล้วแหละนะฮะแต่ว่าผมเพิ่งว่างมาทำคลิปนะแต่ว่าคิดว่าหลายคนน่าจะรู้ไปแล้วนะครับนะฮะเรื่องของการประกาศรวมเซิร์ฟเวอร์เนาะนะครับที่เราแบบอาจหลายคนอาจจะเริ่มร้องขอแล้วนึกออกป่ะเพราะว่าหนึ่งเคยรู้ป่ะเพราะว่าบอสตอนเนี้ยในการแบบการตีบอสแต่ละครั้งอ่ะมันเริ่มเหนื่อยเว้ยทุกคนเพราะด้วยความที่แต่ละเซิร์ฟเวอร์คนมันน้อยลงครับต้องยอมรับนะคนน้อยลงนะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นน่ะในการตีบอสแบบบางทีมันจะเหนื่อยเกินไปในการเล่นนะยิ่งตอนแบบตีสี่อะไรเงี้ยคนนึกออกป่ะคือดึกๆอ่ะมันแทบจะไม่มีใครมาตีเลยครับเพราะว่ามันตีแบบไงคนเขานอนนึกออกป่ะ มันตีไม่ไหวจริงๆทุกคนมันก็เลยแบบเป็นเรียกไงอ่ะ มันเลยต้องมีการแบบเนี้ย <laughs> มีการ request นะครับว่าเราขอแบบขอเถอะนะฮะ ขอแบบให้มาช่วยเราหน่อยอะไรเงี้ยครับ อันนี้เขาก็มีการประกาศ รวมมาแล้วนะพอดีผม <laughs> ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเว้ยเพื่อนผมก็เลยต้องขออนุญาตแบบ ทอยเต่าแป๊บนึงนะฮะขอโทษด้วยนะขอโทษนะขอแค่เวลาหน่อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเฮ้ย ผมลืมเปิดเสียงอีกแล้ววะเนี่ยชาร์จจริง ลืมเปิดเสียงเฉยเลยฮะก็เดี๋ยว <laughs> กว่าจะเปิดเสียงก็คือหมดเวลาในการอยู่ในเกมนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในฟอรัมแล้วกันนะทุกคนนะว่ามันระบุว่าอะไรรวมกับอะไรบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะฮะไปครับผม มาครับเพื่อนๆอันนี้จริงๆประกาศตั้งแต่วันที่19ก็วันนี้นี่หว่า <laughs> ก็ประกาศวันนี้นี่หว่าเอ้าโธ่เอ้ยแต่เหมือนผมเห็นเขาประกาศสักพักนึงแล้วนะโทษทีแต่ว่าผมไม่ได้มานั่งดูนะครับเพิ่งจะมาดูวันนี้แหละนะครับ คลิปนี้น่าจะลงไม่แน่ใจคงหลังนี้สักประมาณ 2-3 วันนะฮะพอดี <laughs> ผมขอโทษด้วยนะพอดีผมยุ่งกับงานนิดนึงเลยครับมันเลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะไรพวกนี้เนอะแล้วก็มีการแบบเต็มที่ก็ไลฟ์แต่ละคืนก็หมดเวลาแล้วนะฮะอ่ะมาดูต่อนะครับก็ตัวข้อมูลนี้เองครับเขาจะประกาศรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับวันที่22กุมภาพันธ์นั้นเพื่อนนะอีกเดือนกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะยัง ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับเขาต้องมีการทำเตรียม backup ข้อมูลอะไรก่อนอีกเซิร์ฟเวอร์แบบ มโหฬารแหละนะฮะในการเมิร์เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะ มาดูจุดประสงค์แล้วกันนะครับจุดประสงค์คือปรับปรุงให้ Soul Diver ทุกคนเนี่ยสามารถสู่คอนเทนต์ต่างๆภายในเกมแล้วก็แบบเหมือนแบบเอาพูดได้ง่ายคือนี่แหละแล้วปรับปรุงข้อ จำกัดการร่วมคอนเทนต์ระหว่างเซิร์ฟนะครับเนื่องจากพลังต่อสู้แตกต่างกันมากเกินไประหว่างเซิร์ฟอ่ะโอเคครับแล้วก็กำหนดการ22นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้อันนี้ยังไม่ปักธง 100% นะครับแต่ประมาณ 70% แล้วกันเนอะว่า22นะฮะอ่ะ มาดูแล้วกันเพื่อนคือในการกรุ๊ปของเขาเนี่ยเขาจะกรุ๊ป3เซิร์ฟเวอร์เหลือแค่1นะครับอันนี้ของอเมริกาเหนือนะผมขออนุญาตดูที่เอเชียแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดูนะสังเกตป่ะ อย่างอเมริกาเหนือเนี่ยมีอยู่4เซิร์ฟเวอร์นะครับอเมริกาใต้มีอยู่4เซิร์ฟเวอร์นะครับยุโรปมีอยู่5เซิร์ฟเวอร์นะครับ พอเอเชียโอ้โห <laughs> อาจจะเพราะเอเชียมันหลายประเทศนะ หรือไม่แน่ก็แบบด้วยความที่เอเชียได้รับความนิยมนึกออกไหมเขาเลยอาจจะ มีเซิร์ฟเวอร์เยอะกว่าปกตินะเพื่อนนะ อันนี้ก็เป็นการกรุ๊ปนะคะ แล้วก็สังเกตดูการกรุ๊ปเนี่ย เขาจะเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ จะไม่พยายามคงชื่อเซิร์ฟเวอร์ไหนเซิร์ฟเวอร์หนึ่งไว้นะ ผมว่าจริง ๆ ก็ ถ้าพูดตรงๆอ่ะมันก็เป็นแง่ดีในแง่แบบจิตใจนะนึกออกปะเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่าแบบสมมุติว่าเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบไงอ่ะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ main นึกออกปะอย่างเช่นเป็น Aqua ตัวเนี้ยนะครับ Aqua Scorpion อะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นมารวมกับเขาอ่ะเขามันจะรู้สึกว่าเราเป็น <laughs> ลูกเมียน้อยเซิร์ฟเวอร์อื่นนึกออกป่ะผมว่าการเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเวอร์ไปเลยเนี่ยดูดีกว่านะเพราะสุดท้ายคือบอกว่าไม่ได้เอ็นเอียงนะฮะว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนเป็นเซิร์ฟเวอร์คนเยอะกว่าต้องเซิร์ฟเวอร์นั้นเป็นหลักไม่เกี่ยวครับ ก็ กรุ๊ปเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยเขาก็จะใช้คำว่าอะไรไซโรไฟโรวะไซโล ตามไซโลแล้วก็ตามนี้แล้วก็ประกาศชื่อย่อตามนี้นะครับ ก็จะเนี่ยดูเพื่อนดูแล้วกันว่าเนี่ยลีโอ คาปิคอนอะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็ลองมาไล่ดูใน forum นะทุกคนนะว่าแบบ เราอยู่ในกลุ่มไหน ผมอยู่ใน Sand Cancer ใช่ปะก็อยู่ในแก๊งนี้นะครับ Aqua Cancer เงี้ยครับ แล้วก็มี Sand Capricorn อะไรเงี้ย <laughs> ก็รวมๆกันไปคือผมดูเหมือน Aqua กับ Sand เขาก็พยายามจะคละๆกันนะ แต่ผมเข้าใจว่าเซิร์ฟเวอร์ในการจับพวกนี้ผมว่าเขาดูหนึ่งค่าพลังสองคือจำนวนคนด้วยคือแบบพยายามจะแบบ กลุ่มให้แต่เซิร์ฟเวอร์คนมันพอๆกันนะฮะผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ อ่ะมา ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องธรรมดาไหมผมพูดจริงเป็นเรื่องธรรมดานะครับของการเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แล้วแบบตอนที่เปิดใหม่นึกออกปะเซิร์ฟเวอร์พวกนี้แทบจะไม่พอเล่นทุกคนนึกออกปะคือเซิร์ฟเวอร์ไม่พอเล่นจริงนะครับคนเล่นเยอะมากนะครับ แต่ว่าเมื่อ มีการรวมกันแล้วเนี่ย มันทำให้แบบ ผมว่าเนี่ยแหละ อันเนี้ยเนี่ย คือผู้เล่นเกือบ100%จริง ๆ ที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเหลืออยู่ประมาณแบบสัก1ใน3อ่ะถามว่าน้อยไหมผมว่าก็ไม่น้อยนะเออผมว่าไม่น้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกนะอ่ะมาดูdetail กันต่อแล้วกันว่าเราต้องรู้อะไรอีกนะครับ ก็คือเรื่องของกรณีที่เซิร์ฟเวอร์สองเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไป ที่เล่นถูกดำเนินการรวมอ่ะโอเคครับอือฮึ อ่ะโอเค อันนี้คือเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีอยู่2ไอหนึ่ง ID มี2เซิร์ฟเวอร์ใช่ปะข้อมูลก็จะอยู่ทั้งคู่นะครับเขาไม่มีการแบบลบทิ้งเนาะ เมื่อเชื่อมต่อเกมครั้งแรกหลังรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับจะเชื่อมต่อเข้าสู่บัญชีที่เชื่อมต่อล่าสุด ก่อนรวมเซิร์ฟอ่ะครับผม หลังจากนั้นสามารถเปลี่ยนบัญชีกดปุ่มเปลี่ยนบัญชีได้เล่นได้โอเคครับผมบัญชีที่ไม่เล่นเกิน 18 วันอาจถูกลบได้ตามข้อตกลงการใช้งานโอ้ทุกคนถ้าใครที่ไม่เข้าเล่นนานๆแล้วยังอยากเล่นอยู่นะครับพยายามเข้ามา login นิดนึงนะครับตัวนี้นะมันเป็นข้อกำหนดหนึ่งนะครับ คงเป็นเรื่องของการแบบเก็บข้อมูลแหละนะฮะอ่ะต่อมานะครับ การรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคอนเทนต์นะก็คือกล่องจดหมายก็ยังอยู่คงเดิมนะครับ deck การต่อสู้มันคงเดิมนะครับแล้วก็ปัจจัยพัฒนาคงทั้งหมดเลยข้อมูลสุดภาพคือเขาดึงมาหมดเนอะปะดึงมาหมดนะครับ อ่ะต่อมาโซเชียลเรื่องของเพื่อนนะครับการติดตามโอเคคงเดิมนะครับรีวิวทั้งหมดของเราคงเดิมไทม์ไลน์ที่แบบเราโพสต์ก็คงเดิม Imagine ข้อมูลวัตถุดิบต่างๆในป่า Imagine คงเดิมนะครับสนามฝึกอาณาจักรนะครับอันดับก่อนรวมเซิร์ฟจะถูก reset นะครับแล้วเริ่มต้นใหม่หลังรวมเซิร์ฟโอเคครับ ก็คือ เรื่องของการต่อสู้รายวัน 3 ครั้งอะครับนึกออกปะที่เราต่อสู้กับตัวของคนอื่นที่เป็นบอทเนาะอันนี้จะถูก reset นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแบบ พอหลังลงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคะแนนเกียรติยศ โอเคนะ อันดับสนามฝึกเนี่ยจะถูก reset และต้องเริ่มใหม่นะครับหลังจากรวมเซิร์ฟนะครับแต่คะแนนเกียรติยศและระดับเกียรติยศจะยังคงเดิมอ่ะโอเคครับ ลานต่อสู้คะแนนลาวาคงเดิมนะครับซีซั่น กำลังดำเนินการอยู่ก็ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงก็ธรรมดาแหละเพราะว่ามันเป็นการแบบ สู้ข้ามเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่น่ามีผลอะไรเนาะไม่น่ามีผลอะไรนะฮะ ต่อมาศึกชิงสมบัติโบราณนะครับ 18/2 จะไม่มีการจัดศึกนะครับแล้วก็ไม่มีการเสนอราคา 18/2 สิทธิบัตรโบราณจะสิ้นสุดโอเคครับก็คือหลังก่อนที่เขาจะรวมเซิร์ฟเนี่ยเขาจะยุติการแบบชิงสมบัติโบราณก่อนก็ถูกแล้วแหละทุกคนถูกแล้วแหละเพราะว่ามันจะได้แบบ ถ้าเกิดบางคนที่ลงของไปแล้วแล้วแบบเอาแล้วเซิร์ฟเวอร์มันรวมกันแล้วผมก็ได้คุณก็ได้แล้วยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบวุ่นวายเนี่ยหรอป่ะผมว่าการยกเลิกไปเลยก็ safe กว่าแหละเนาะอย่าไป <laughs> แบบโลภมากนะอ่ะต่อมาเรื่องของลานประลอง Emergent นะครับก่อนรวมเซิร์ฟคงเดิมนะครับอันดับจะถูก refresh โดยอ้างอิงคะแนนของ Survivor ที่ถูกรวมเซิร์ฟนะครับโอเคคืออันดับเขาจะรีใหม่นะครับแต่ที่เราอาจจะอันดับที่50นะในเซิร์ฟเวอร์เดิมแต่ถ้าเกิดเราไปรวมกับเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วเหลืออาจจะไปที่120อะไรอย่างงี้ก็ได้ก็คือแล้วแต่เนาะอาจจะ100มันหรือว่า 1% อะไรเงี้ยว่าไปนะครับ ลานคะแนนของลาน Emergent ยังคงเดิมนะครับข้อมูลประวัติ replay ประวัติ replay ลานต่อสู้ Emergent จะถูก reset นะครับฉายาอันดับซีซั่นยังคงเดิมนะเพื่อนอาจมีท่าน Survivor 2คนที่มีฉายาอันดับ1ในช่วงการกำหนดได้โอเคครับ หมายความปกติอ่ะ มันจะมีฉาลา <laughs> อะไรวะ <laughs> มันจะมีฉายาอันดับ1นะครับแต่ในการรวมเซิร์ฟเนี่ยอาจจะแบบว่า3คนใช่ป่ะอาจจะ 2-3 คนที่แบบมีฉายาอันดับ1ของเซิร์ฟนะครับอาจจะร่วมไปก่อนหลังจากที่แบบ เพิ่งรวมเนอะแต่ถ้าเกิดมันรีมาแล้วก็อาจจะเหลือคนเดียวเหมือนเดิมนะครับเหลือคนเดียวแหละไม่อาจจะหรอกเหลือคนเดียวแหละฮะต่อมาศึกชิงบัลลังก์นะครับก็ วันที่ 12/2 จะมีการดำเนินการตามกำหนดการนะครับสิทธิพิเศษเมืองหลวงได้รับก่อนโอเคได้รับก่อนรวมเซิร์ฟเวอร์จะสิ้นสุดโอเคก็คือใครที่แบบมีพวกแบบ buff เมืองหลวงอะไรเงี้ยก็ไปเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับก่อนมารวมเนาะ ต่อมา Cross Field นะครับอันดับของเซิร์ฟเวอร์จะถูก reset นะครับเนื่องจากการ reset จำนวนความร่วมมือของบอสอันดับ1จะ จำนวนการยึดครองอ่ะผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไร <laughs> เพราะผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นเลย Cross Field นะฮะอ่ะหลังจากรวมเซิร์ฟเวอร์จะมีการจัดกลุ่มคู่ Cross Field ใหม่นะครับกรณีของเงื่อนไขจำกัดของแต่การเข้าแต่ละชั้นจะปรับเงื่อนไขให้อิงเซิร์ฟเวอร์ที่มี จำนวนกำจัดบอส Cross Field สูงสุดในบรรดาเซิร์ฟเวอร์ที่รวมโอเคครับ Kingdom นะครับก็คือ Kingdom จะคงเดิมเป็น Kingdom ก่อนรวมเซิร์ฟนะครับประวัติเมืองหลวงศึกชิงโบราณจะถูก reset โอเคครับประวัติเช่นการถูกวัติยังคงเดิมนะครับแล้วก็ประวัติ Kingdom ในเฟนการศึกโบราณก็ยังคงเดิมโอเคครับคือเขาเดิมกันหมดนะครับแล้วก็ Dungeon Kingdom คือ จะถูก reset เป็นธาตุไฟนะครับประจำสัปดาห์เป็นธาตุไฟนะ reset ใหม่นะครับ อันดับสะสมนะครับอันดับในเซิร์ฟเวอร์ก่อน รวมจะถูก reset แต่เฉพาะข้อมูลอันดับเท่านั้นที่จะคงเดิมโอเคครับ อันดับทั้งหมดจะถูกดำเนินการคำนวณใหม่ในแต่ละชื่อตัวละครที่อ้างอิงข้อมูลอันดับนะครับกรณีอันดับบางส่วนจะทำการคำนวณใหม่โดยอ้างอิงเลเวล80 ขึ้นไปกรณีที่ต่ำกว่า 80 จะแสดงอันดับ เมื่อทำการเกี่ยวข้องกับอันดับโอเค อันดับ รายสัปดาห์นะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟข้อมูลอันดับจะถูก reset ทั้งหมด ฉายาต่อมาครับฉายาคงเดิมนะครับ แล้วก็ผลงานคือผลงานที่ฉายาบรรลุ100คนแรก ผู้นำขบวนทัพ ประวัติได้รับบรรลุจะยังคงเดิมแม้จะเป็นการรวมเซิร์ฟนะครับ อาจมีบางคนโอเค อ่าฮะ อ่ะโอเค ต่อมา mission นะครับ mission quest ก็คือทุกอย่างเลย quest ทั้งหมดสมาคมนางแอ่น quest ชื่อเสียงกวาดล้างอัศวินตำราเขตมิติคงเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนเนาะท้าทายนะครับวงกบพวกฝันคงเดิม Imagine ผจญภัยคงเดิมนะครับ แต่ว่า เรื่องของประวัติบันทึก replay จะถูก reset นะฮะแล้วก็กิจกรรมทุกอย่างคงเดิมหมดนะฮะ Money Mem นะครับตั๋วเงิน Money Mem รวมเซิร์ฟจะคงเดิมนะครับประวัติการซื้อขาย Money Mem ก่อนรวมเซิร์ฟก็ยังคงเดิมอยู่นะครับประวัติการซื้อขาย เตรียมของจำหน่ายซื้อของไอเทมอนายหน้า Money Mem ก็ยังคงเดิมนะครับแล้วก็หลังจากรวมเซิร์ฟ จำนวนที่สามารถซื้อได้ในขายไอเทมของร้าน Money Mem จะถูก reset นะครับจำนวนที่ขายได้เนาะ ต่อมาร้านค้าโอ้โห detail มันเยอะมากเลยนะอ่ะผมจะอ่านให้หมดแล้วกันในบ้านนี้แหละ ประวัติการซื้อของยังคงเดิมนะครับแพ็คจำกัดเวลาก็อิงตามเดิมเนอะ แพ็คเงื่อนไขบรรลุนะครับ pop-up ยังคงเดิมเมื่อรวมเซิร์ฟ pop-up ตัวละครจะรวมเซิร์ฟยังคงเดิมนะครับโอเค สิทธิรายวันนะครับ ระยะเวลาสิทธิพิเศษของรายเดือนของ Daily Adventure Daily Premium Daily Highlight จะถูกขยายไป 2 วัน โอ้เฮ้ยหรือต้องซื้อก่อนวะ <laughs> หรือต้องซื้อก่อนวะไม่รู้เหมือนกันฮะก็ลองดูแล้วกันนะทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาร้านค้าสุ่มนะครับแต้มสุ่มเมอร์เจนคงเดิมนะครับแต่แล้วเปลี่ยนโทเค็นสำคัญจะจัดเลยนี้ มาเบกยังคงเดิมทุกคนมาเบกกับเหล็กไม่เปลี่ยนนะครับโอเคครับผมสบายใจแล้วอ่ะต่อมาร้านค้าทางเว็บนะครับก็คือข้อมูลบัญชีหลังเซิร์ฟก็ยังคงเดิมอยู่พวกกับในการซื้อแบ็กเดย์อาร์อะไรพวกนี้เนาะ แชทนะครับ แชททั้งหมดถูก reset เลยยกเว้นแชท1ต่อ1โอเคแชท reset หมดยกเว้น1ต่อ1นะครับแล้วก็ รายชื่อที่บล็อกแชทก็ยังคงเดิมนะครับ PK ข้อความพุทก็ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนนะบางคนไปหวดมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ลบนะ buff นะครับก็ยังคงเดิมอยู่ในการได้มานะครับการฝึกฝนส่วนตัวยังคงเดิมอยู่นะครับร้านค้าริมทางก็ ที่เปิดอยู่จะถูกปิดนะครับแล้วก็ส่งไปช่วยจดหมายคือถ้าเกิดเราเปิดร้านค้าทิ้งไว้เนอะแล้วก็ประกาศรวมเซิร์ฟพอดีก็จะถูกยกเลิกนะครับแล้วก็ส่งกลับให้นะ โหมด AI ระยะเวลาคงเดิมไม่ถูก reset นะครับเมื่อผสมแต้มถูก reset โอเคถูกแล้วครับมันต้อง reset แหละนะครับต่อมารายการพัฒนานะครับก็ ข้อมูลในการพัฒนาก่อนรวมเซิร์ฟจะคงเดิมนะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับการพัฒนา ของครูจะถูกประมวลผลใหม่หลังรวมเซิร์ฟของครูเหรอ ฟอรัมทางการก็อุบว่าไปโอเคครับ อ่ะโอเค ยาวมาก detail ยาวละเอียดมากทุกคนลองไปอ่านแล้วกันแต่ผมว่าส่วนมากยังคงเดิมนะมีไม่กี่อย่างที่มันจะต้อง reset แต่ว่าผมอ่านเร็วๆแล้วเนี่ยผมว่าการ reset ของเขามันก็เป็นการ reset ที่ก็ยอมรับได้ซึ่งบอกว่าไม่ได้มีอะไรให้เราเสียผลประโยชน์แหละมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละโอ้อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปปิดคลิปในเกมแล้วกันนะฮะไปครับผม อ่ะโอเค ทุกคนเป็นไงบ้างนะ ก็ คิดว่ามันก็ตอบโจทย์แล้วนะ ผมรู้สึกมันตอบโจทย์แล้วนะครับ กับคนหลายคนที่เริ่มบ่นว่าแบบไม่ทันแล้วอะไรก็แล้วแต่ว่าไปนึกออกป่ะแบบมันไม่ทันแล้วบอสไม่ไหวคนมันน้อยพลังมันต่างคือ เรียกว่าปัญหาสารตะเลยนะ เยอะมากครับผม ก็ อย่างว่านะเกมมันคนเล่นน้อยลงบางส่วนก็ต้องเข้าใจเขาด้วยครับอุ๊ยอะไรเนี่ย ดูของแยะ แต่ผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับช่วงนี้ใช้เงินเยอะด้วยทุกคนผมใช้เงินเยอะด้วยฮะผมก็เลยแบบไม่กล้าจะใช้ของ <laughs> ไม่กล้าจะซื้ออะไรเล่นเลยนี่ไม่ได้เปิดเห็นไหมไม่ได้เปิดเลยครับขี้เกียจเปิดอยู่อ่ะโอเคครับยังไงก็ หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆนะหวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มา ติดตามแล้วก็รับชมช่องเราอยู่นะครับยังไงก็สัญญาว่าจะพยายามหาข้อมูลที่มีประโยชน์มาให้ทุกคนนะครับสัญญาจริงๆนะฮะอ่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ รบกวนทุกคนด้วยนะทุกคนนะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ช่องผมนิดนึงนะครับผมจะถึง <laughs> 1,000 คนและช่วยหน่อยอีกนิดนึงนะครับอีก 30-40 คนนะช่วยกันกดไลค์นิดนึงถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดนะรบกวนหน่อยนะฮะก็ ที่สำคัญเลยมีอะไรก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งติดตามด้วยนะฮะเวลาผมลงคลิปแล้วก็เวลาไลฟ์จะได้รู้แล้วมันก็ได้แจ้งเตือนนะสุดท้ายก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับยังไงผมจะลองไล่ดูและอ่านคอมเมนต์ให้นะครับยังไงก็ต้องขอไปที่อาจจะไม่ตอบทุกอันเนาะนะครับแต่ถ้าไหนตอบได้ก็จะรีบตอบให้เลยนะครับโอเคครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายครับผม